โอ้ยมัน
ถอยหลังถอยสู้
<laughs>
เอาสู้เนี่ยสู้เนี่ยสู้ สู้เรียก ถอด ถอดเรียกถอด
อ๋อ มาดู ภาคใต้เขาสั่งช้างนอนเขาสั่งยังไงนะครับ
ถอดเรียกถอดเรียก ถอด
ไปดูแต่ทางสุรินทร์นะครับ ทางใต้เขาสั่งช้างนอนครับเขาทำยังไงครับ
ถอดเรียกขวาถอด ขวาถอดเรียกถอด ขวาถอดเรียก
มาดูนะครับเขาสั่งช้างนอนอาบน้ำยังไงนะครับ
ถอดเรียก
อืม ถอดเลียดนะครับ ถอดใช่ไหม
ให้นอนลงครับ
<laughs> อ๋อ
ถอดเรียกถอดเรียก ถอด
ถอดเลียดนะครับ
เออวันไหนอาบเราไม่อาบน้ำรู้ว่าสำลักมันไม่มันอาบมันไม่เจ็บตัว ขวาถอดเรียก เออมันนิ่ง ถอดเรียก นี่อาบสบาย
อืม
ผมก็ใช้มาตรงนี้
อืม ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว
เพื่อใส่เอ็ม เพื่อ
ขึ้นมาแล้วนะครับ พ่อไม่แห้งครับ
ไม่พายุ้ยมาไอ้ไอ้นุ่งก็มาตรงนี้ เพื่อ
ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เย็นสบาย เย็นสบายนะครับ ไฮกีตาร์นะครับตัวนี้
ไป
พ่อพันธุ์นะครับ ลูก ลูกสาม สี่เชือก ใกล้จะคลอดนะครับ ตัวที่สี่ นะครับ ครับเสร็จก็
ไอ้ว่าไม่กี่ยังเป็น
สบายตัวครับ
วันนะ ยากไหม
ครับ
นี่ใช่คนเลี้ยงนี่ ไปแล้วใช่คน
ครับผมก็
นี่ใครนี่ใช่คนอยู่คน
จะพาไปดูน้องยุ้ยต่อเลยนะครับ
นี่
โอ้ไม่ใช่ น้องกอหญ้าลูกลูกแม่ยุ้ยนะครับกับน้ำฝนต่อนะครับผม
คนที่
ไปกันเลยครับผม กีตาร์นะครับ อายุเท่าไหร่สิบสี่ปีบ่
สิบห้าปี
สิบห้าปีนะครับสี่เข้าสิบห้าปีนะครับ พ่อพันธุ์หลักนะครับ พ่อพันธุ์คุณภาพ มีลูกสามแล้วสี่เชือกตัวใกล้จะออกครับผม เฮ้ยไปเฮ้ยวะ
เออ
เฮ้ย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 นะครับเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยนะครับเฮ้ย
ให้เดินหน้าก็คืออุ้ย ไปอุ้ย
กอหญ้าทำอะไรกอหญ้า
โอ้ยมา เดี๋ยวว่าไอ้วัน
เฮ้ย กินหูเจ้าไอ้ฝนเขาจะกินหูเจ้าจะกินหูเจ้า
มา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 
เออกินหูเจ้า ไอ้ฝนก็นั่งเฉยครับ
มาเมื่อ
กอหญ้าเห็นยังครับกอหญ้า
ช้างจะตามมาบอก
<laughs> กอหญ้า โอ้ปีนอ่ะขี้แล้วครับสิขี้ล้าง สิขี้ล้างน้ำฝนเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย ค่อยขี้แน่ฝนค่อยขี้แน่ขึ้นแน่ขึ้นแน่ค่อยขึ้นหลังแน่ ฝนนะ มาได้มาได้มาได้
ว่าว่า
ขึ้นมายังเดี๋ยวนี้
ไปเลยเอาหมอนี่เอาตรงนี้ ไปนะ ทำไมโอ้ยมาเอ็ม
อืม ตอนเนาะ
เฮ้ยนี่มันกระดูกช้างข้าเลยหยิบแม่
ไปทางไหนนี่ อ๋ออ๋อ
อืม
นี่พ่อนะครับ
โอ้ย
พ่อกีตาร์ไปแล้วไปอาบน้ำบอกควาน
อืม
ไปอาบน้ำแล้วครับ โอ้ยครับว่า กำลังเล่นสนุกสนุกกอย่าว่า กำลังเสด็จขี่หลังครับกอย่า พ่อกีตาร์ ออกมาครับ ไปอาบน้ำ ไปไหมไปไหมขึ้นมา ที่ฝนลุกขึ้นเหรอ ไปไหมไปหากันไหม นี่บอปะอาบน้ำบอปะ วันนาทะเลนะทางไปทะเลนะ
หน้าหน้า ร้านอาหารน่ะ
เออตรงนี้ใช่ไหมข้างๆ เดี๋ยวไปดู ดูดูกอหญ้ากับน้ำฝนครับกำลังยอกันอีกแล้ว มันกำลังสิขึ้นได้ครับ มันน้องกอหญ้าว่าสิขึ้นหลังพี่น้ำฝนนี่จังหน่อยก็ เออมีคนมากวนเห็นปะ มากันอีกแล้วครับ อืมอืม
เล่นเห็นดัดเล็บแล้ว เอิ้น
มันมาไปใส่แล้วครับเพื่อนนี่ อยู่แต่น้ำพีฝนเขาเลยนะครับกอหญ้า หมดเลยครับ เดินเมื่อยแล้วก็ไปนอนเดินเมื่อยแล้วก็นอนนอนตื่นขึ้นมาก็มันกวนพี่ฝนอยู่นี่นะ เพิ่นก็จะได้กินแต่เวลากอหญ้าเพิ่นนอนนี่นะครับ ตื่นมามากวนเขาครับเพิ่นนี่ ไปไสเนาะกอหญ้าเออไปไหน หืม เฮ็ดหยังนั่นติ๊กตักติ๊กตัก อืมนั่งลงครับนั่งลงขอนอนขอนอนอีกแล้ว นอนอีกแล้วนอนเล่นอีกแล้ว อืมอืมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อือนอนรับเหรอ นอนรับอีหลีครับว่าแต่สินอนเล่นนอนรับอีหลีครับโอ้เพิ่นนี่ ที่เศร้าครับ เอะอะบ่ได้ครับนอนอย่างเดียวครับเอะอะนอนลงเลยครับเพิ่นนี่ คนมันก็หยอก <laughs> อย่ามากวนเลยใครๆนอนแน่ ใครๆนอนแน่โอ้ยลุกขึ้นล่ะ ฝนมาให้นอนลุกขึ้นมาเล่นกันนะลุกขึ้นมาหยอกกันก่อน มาหยอกกันมาหยอกกันมาหยอกกัน อืม คอยสินอนเนาะ อืม นี่ฝนก็ สิปลุกครับปลุกล่ะ คนละครั้งครับคนละครั้งเมื่อกี้พี่ฝนนอนมันก็ยากกวนนะครับ อันนี้ก็ย่านอนพี่ฝนก็จะปลุกนะครับ จังได้ฝน สินอนลงบ่หืม จกหู เตือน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 ลุกขึ้นมาเล่น ขึ้นมาเล่นเลย ขึ้นมาเล่นลุกขึ้นมาเล่น โอ้ ตกใจครับ <laughs> สร้างตัวใหญ่หอนสะดุ้งเลยครับ เสียงเอียงวะ เสียงเอียงวะเห็นปะ ตื่นก่อนตื่นก่อน ตื่นก่อนตื่นก่อน ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ